สวัสดีท่านผู้ชมนะครับก็กลับมาพบกับสปอยซีรีส์ไวกิ้งกันต่อนะครับคลิปนี้คือจะเป็นเนื้อหาของซีซั่นที่ หก ตอนที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ซึ่งซีซั่นหกเนี่ยก็จะเป็นซีซั่นสุดท้ายของไวกิ้งแล้วนะฮะซีซั่นหกมีทั้งหมด ยี่สิบ ตอนครับตอนนี้ก็คือใกล้จบแล้วนั่นเอง สี่ เดือนกว่าๆที่อยู่กันมากับซีรีส์ไวกิ้งก็ใกล้จะจบแล้วนะครับเอาเป็นว่ายังไงก็ไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากสงครามที่ชายหาดเวสโฟและความพ่ายแพ้ของชาวไวกิ้งบิยอนที่โดนไอวาแทงบาดเจ็บสาหัสก็สามารถหนีรอดออกมาได้จากความช่วยเหลือของผู้ติดตามของเขาพวกเขาพาบิยอนที่นอนไม่ได้สติกลับไปถึงคาเทกัดประชาชนมากมายที่เป็นห่วงก็มารอรับบิยอนพวกเขาทุกคนรู้ดีว่าชาวรุสจะตามมาในอีกไม่นาน ส่วนทางด้านไอวาและเจ้าชายโอเล็กกับกองทัพชาวรุสตอนนี้ก็ฉลองชัยอยู่ในเมืองเวสโฟของราชาฮารอที่พวกเขาสามารถยึดครองมาได้ไอวาบอกโอเล็กว่าตอนนี้เรายังไม่ชนะเพราะบิยอนและไวกิ้งที่เหลือจะไปรวมตัวที่คาเทกัดเพื่อกลับมาสู้กับเราอีกครั้งโอเล็กบอกไอวาว่าบิยอนตายไปแล้วไอวาเป็นคนฆ่าเองกับมือเลยไม่ใช่เหรอไอวาก็บอกว่าเขาแทงจริงแต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าตายหรือยังฮาวิเซิร์กเห็นด้วยกับไอวาเขาบอกว่าไม่มีใครสามารถฆ่าบิยอนได้และเขาเองก็ได้เห็นกับตาว่ามีคนพาร่างของบิยอนออกไปจากสนามรบไอวาบอกโอเล็กว่าเราต้องรีบยกทัพตามไปยังคาเทกัดเพื่อตัดรากถอนโคน โอเล็กก็บอกว่าตามนั้นเราจะเคลื่อนพลทันทีที่พร้อมเพราะเขาต้องการจบศึกนี้ให้เร็วที่สุดการรบครั้งที่ผ่านมากองทัพชาวรุสเสียหายมากกว่าที่โอเล็กคิดเอาไว้มากโอเล็กไม่คิดว่าชาวเหนือจะสู้กลับหนักขนาดนี้ทั้งที่มีจำนวนน้อยกว่าและจากนั้นโอเล็กก็หันไปถามเจ้าชายอีกอร์ว่าการรบครั้งแรกเป็นยังไงบ้างอีกอร์ก็บอกว่าเขาเซ็งครับเพราะการรบในครั้งนี้เขาไม่ได้ฆ่าใครสักคนและจากนั้นชาวรุสก็พานักโทษสองคนเข้ามาในห้องโถงคนหนึ่งก็คือราชาโอลาฟส่วนอีกคนก็คือราชาฮารอที่ตายยากตายเย็นเหลือเกินนะครับฮาวิเซิร์กบอกกับโอเล็กว่านี่คือโอลาฟอดีตราชาส่วนอีกคนก็คือราชาฮารอราชาเหนือราชาราชาสูงสุดของชาวนอร์เวย์โอเล็กก็เข้ามาทักทายครับแล้วก็ถามว่าควรจะทำไงกับสองคนนี้ดีราชาฮารอบอกว่าไม่ต้องเก็บเขาไว้หรอกยังไงเขาก็ไม่ร้องขอชีวิตแน่ถ้าอยากจะฆ่าก็ฆ่าได้เลยโอเล็กก็หันไปถามราชาโอลาฟราชาโอลาฟหัวเราะยิ้มให้บอกว่าไม่เป็นไรเขาไม่รีบราชาฮารอและราชาโอลาฟถูกพาไปขังไว้ด้วยกันแล้วโอเล็กที่ตัดสินใจได้แล้วก็มาหาทั้งสองคนเขาบอกว่าเขาจะไว้ชีวิตราชาฮารอแล้วก็จะประหารราชาโอลาฟครับเพราะว่าโอลาฟเนี่ยไม่ได้มีอำนาจอะไรอีกแล้วเก็บไว้ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาราชาฮารอก็หันมายิ้มให้แล้วก็บอกว่าโอลาฟเนี่ยโชคดีจังราชาโอลาฟถูกพาตัวไปที่ท่าน้ำและนั่งบนเก้าอี้ที่มีฟืนสุมโอลาฟพูดกับทุกคนที่มารอดูการประหารว่าตอนนี้มีคนหนึ่งมายืนอยู่ข้างเขาซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้มันก็ไม่มีใครเลยนะครับโอลาฟบอกว่าคนคนนั้นพูดกับเขาว่าผู้ที่เชื่อในตัวข้าแม้จะตายลงแต่จะคงอยู่ข้าคือการฟื้นคืนและชีวิตทุกคนได้ฟังก็งงมากครับว่าโอลาฟเนี่ยพูดอะไรของเขาซึ่งคำพูดนี้เนี่ยก็เป็นคำพูดของพระเยซูในศาสนาคริสต์นะครับโอเล็กบอกว่าไม่ต้องไปฟังและเขาก็ยื่นคบไฟให้เจ้าชายอีกอร์เป็นคนจุดไฟประหารเจ้าชายอีกอร์รับคบไฟไปแต่เขาก็ไม่กล้าทำครับโอลาฟยิ้มให้เจ้าชายและบอกว่าไม่ต้องกลัวลงมือเถอะให้คิดว่าตัวเขาตายไปแล้วไม่มีสิ่งใดจะทำให้เขาเจ็บปวดได้อีกเจ้าชายอีกอร์คุกเข่าลงแล้วก็บอกว่าขอโทษแล้วจากนั้นเขาก็จุดไฟใส่โอลาฟราชาโอลาฟนั่งนิ่งโดยไม่กลัวเขายกมือขึ้นมาพนมระหว่างที่ไฟลุกไหม้ แล้วเขาก็ตายโดยที่ไม่ส่งเสียงใดๆออกมาเลยไอวาและฮวิเซิร์กยืนมองด้วยความชื่นชมส่วนโอเล็กนั้นเดินกลับตัวเขาเริ่มกลัวแล้วครับที่จะต้องสู้กับศัตรูผู้ไม่กลัวตาย และจากนั้นไอวาก็ไปพบราชาฮารอที่ถูกขังอยู่แต่พอเขาเปิดประตูคุกเข้าไปดูก็เจอว่าราชาฮารอเนี่ยหายตัวไปแล้วครับซึ่งยามที่เฝ้าอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าราชาฮารอเนี่ยหายตัวไปได้ยังไงตัดภาพไปทางคาเดกัดบิยอนเนี่ยก็ยังนอนไม่ได้สตินะครับกุนฮิวและอิงกฤษก็คอยดูแลเขาอยู่และในตอนกลางคืนกุนฮิวที่นอนอยู่บนเตียงกับบิยอนเนี่ยก็ได้ยินเสียงอิงกฤษที่นอนอยู่ที่เก้าอี้สะอื้นร้องไห้กุนฮิวเรียกอิงกฤษมาหาแล้วก็ถามว่าทำไมทำตัวน่าสมเพชนักอิงกฤษบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของบิยอนและเธอก็เล่าเรื่องที่ถูกราชาฮารอข่มขืนให้กุนฮิวฟังกุนฮิวลุกขึ้นมากอดอิงกฤษและบอกว่าถ้ามีโอกาสเธอจะเชือดคอราชาฮารอด้วยมือของตัวเองกุนฮิวบอกให้คืนนี้อิงกฤษนอนบนเตียงกับเธอแล้วกุนฮิวก็นอนกอดอิงกฤษที่กำลังนอนร้องไห้และจากนั้นในเวลาต่อมาราชาฮากรหนึ่งในผู้นำไวกิ้งก็นำกองทัพมายังคาเดกัดก็บอกว่าเขาได้รับสารขอความช่วยเหลือและเมื่อบุตรแห่งแลกนาเรียกมันก็เป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องมาซึ่งตอนนี้บิยอนเนี่ยก็นอนบาดเจ็บหนักอยู่บนเตียงครับบิยอนบอกราชาว่าขอโทษที่เขาลุกขึ้นมาต้อนรับตามปกติไม่ได้ราชาฮากรก็บอกว่าเขาไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้บิยอนบอกว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพวกเราต้องเอาชนะชาวรุดให้ได้กองทัพของพวกมันยิ่งใหญ่มากและไอวาก็อยู่กับพวกมันด้วยราชาฮากรบอกว่าสิ่งที่จะทำให้พวกเราชนะได้ก็คือบิยอนพวกเราต้องการบิยอนเพราะแค่ชื่อของบิยอนอย่างเดียวก็เทียบเท่านักรบหลายพันคนราชาฮากรขอร้องว่าบิยอนอย่าเพิ่งทิ้งพวกเราไป ส่วนทางด้านกองทัพชาวรุดตอนนี้พวกเขาก็ออกเดินทัพมายังคาเดกัดแล้วนะครับระหว่างการเดินทางไอวาก็คุยกับอีกอร์เขาบอกว่าเมื่อสงครามครั้งนี้จบลงโอเล็กก็จะตั้งให้เขาเนี่ยเป็นราชาหุ่นเชิดมีอำนาจเหนือเขาเหมือนที่โอเล็กทำกับอีกอร์ไอวาก็บอกว่าเราสองคนจะต้องหาทางหลุดพ้นจากอำนาจของโอเล็กให้ได้อีกอร์ถามไอวาว่าตลอดมามันก็เป็นแบบนั้นแล้วเราจะไปเปลี่ยนแปลงมันได้ยังไงไอวาบอกว่าไม่มีอะไรที่จะคงอยู่ตลอดไปและในสักวันโอกาสของพวกเราจะมาถึงโดยไอวาก็บอกอีกอร์นะครับว่าพวกเราจะร่วมมือกับเจ้าชายเดียเพื่อโค่นล้มอำนาจของโอเล็กเมื่อถึงเวลาแต่พวกเขาก็ไม่ได้คุยรายละเอียดต่อครับเพราะว่าโอเล็กเองก็สังเกตเห็นนะครับแล้วก็เข้ามาถามว่าคุยอะไรกัน ตัดภาพกลับมาทางบิยอนที่นอนป่วยใกล้ตายเต็มที่เขาพูดกับอิงกฤษที่เช็ดแผลให้ว่าเขารู้ว่าอิงกฤษท้องบิยอนบอกว่าเขากลัวกลัวที่จะไม่ได้เห็นหน้าลูกตัวเขาเสียลูกไปสองคนแล้วส่วนอีกคนที่เหลือเขาก็แทบไม่รู้จักเลยบิยอนพูดถึงเรื่องมากมายที่เขาเคยทำเขาอยากย้อนเวลากลับไปแก้ไขอิงกฤษบอกว่าตอนนี้เธอใจสลายแล้วเธอก็ร้องไห้นอนกอดบิยอนและในเวลาต่อมากองทัพชาวรุดก็เดินทางใกล้ถึงคาเทกัดชาวบ้านที่ยืนเฝ้ายามรีบกลับมารายงานอีลิกนำเรื่องนี้ไปบอกบิยอนและบอกว่าพวกเราไม่มีทางชนะเพราะนอกจากราชาฮากรแล้วมันก็ยังไม่มีคนอื่นมาช่วยเลยอีลิกบอกว่าสิ่งเดียวที่เราทำได้ก็แค่ยืดเวลาให้พวกมันชนะช้าที่สุดถึงหลอกตัวเองไปก็ไม่มีประโยชน์และที่สำคัญกว่านั้นบิยอนก็ไม่ได้อยู่นำพวกเราบิยอนที่ตอนนี้เลือดออกเต็มปากก็เลยเด็กนิ้วเรียกอีลิกเข้าไปหาอีลิกก็ยื่นหน้าเข้าไปหาบิยอนรอฟังว่าบิยอนจะพูดอะไรบิยอนก็ใช้แรงที่ไม่ค่อยจะมีนี่เลยครับตบอีลิกหน้าหันเลยแล้วเขาก็ด่าอีลิกว่าลืมเหล่าทวยเทพไปแล้วหรือยังไงเทพเจ้าของชาวเราไม่มีทางทิ้งเหล่าสาวกให้พ่ายแพ้ต่อกองทัพชาวคริสต์จอมปลอมเด็ดขาดบิยอนพูดไปกระอักเลือดไปเขาก็ชักคออีลิกเข้ามาแล้วก็บอกว่าจงเชื่อมั่นเชื่อมั่นว่าพวกเราจะต้องชนะอีลิกจับมือบิยอนบอกว่าตัวเขาคงไม่มีทางยิ่งใหญ่ได้เท่าบิยอนอีลิกบอกเขาขอโทษที่พูดเรื่องเมื่อกี้และเขาก็ขอสัญญาว่าเขาจะไม่ทำให้บิยอนผิดหวังในตัวเขาอีกอีลิกลุกขึ้นแล้วก็หยิบมงกุฎราชาเหนือราชาที่เขาได้มาจากราชาฮารอออกมา เขาวางไว้ให้บิยอน อีลิกพูดว่านี่คือของบิยอน ราชาเพียงหนึ่งเดียวของเขา ซึ่งในเวลาเดียวกันนี้ ราชาฮากรที่ยกทัพมาช่วยบิยอน ก็แอบไปพบโอเล็กและไอวาที่ค่ายทหารชาวรุดครับ ราชาฮากรบอกว่าเขามาเพื่อยอมแพ้ เพราะว่าชาวไวกิ้งไม่มีทางชนะได้เลย ราชาฮากรแจ้งข่าวเรื่องที่บิยอนตายแล้ว เขาเองได้เห็นกับตา โอเล็กยอมรับการสวามิภักดิ์ขอบคุณที่ฮากรมาแจ้งข่าว และเขาก็สั่งให้คนฆ่าราชาฮากรทิ้งทันที โอเล็กร่วมดื่มฉลองกับไอวา และบอกให้คนไปแจ้งแก่เหล่าทหาร ว่าบิยอนผู้นำของพวกมันตายแล้วคาเทกัดเป็นของเรา กุนฮิวมาหาบิยอนที่นอนใกล้ตาย บอกว่าศัตรูมาอยู่ที่หน้าบ้านของเราแล้ว กุนฮิวบอกบิยอนตามจริง ว่าอาการของบิยอนคงอยู่ไม่รอดพ้นวันพรุ่งนี้แน่ บิยอนบอกกุนฮิวว่าเขามีเรื่องจะขอเป็นครั้งสุดท้าย ขอให้เขาได้นำพวกเราสู่ชัยชนะ กุนฮิวลากร่างของบิยอนที่บาดเจ็บหนักยืนยังไม่ได้ลงจากเตียง ในเช้าวันต่อมากองทัพชาวรุดเต็มอัตราศึกตั้งทัพเตรียมโจมตีคาเทกัด โอเล็กและเหล่าทหารรับพรจากนักบวชเพื่อชัยชนะในวันนี้ และก่อนที่จะเริ่มเดินทัพ พวกเขาก็ได้เห็นคนคนหนึ่งกำลังขี่ม้าตรงมา คนคนนั้นก็คือบิยอนที่ขี่ม้ามาคนเดียวตรงมาหากองทัพของพวกเขา ทหารชาวรุดเริ่มคุยกัน ตกใจที่ได้เห็นผีแม่ทัพชาวรุดได้เห็นก็รำคาญนะครับ ไปกลัวอะไรกับคนแค่คนเดียว เขาขี่ม้านำหน้าออกมาหาบิยอน แล้วจากนั้นเขาก็ยิงธนูใส่ ซึ่งบิยอนเนี่ยก็ไม่มีแรงเหลือนะครับ ไม่หลบไม่กัน โดนธนูยิงเต็มๆเข้าไปสามดอก แม่ทัพชาวรุดหันกลับไปบอกกองทัพของพวกเขา ตะโกนบอกว่านี่ไง มันตายแล้ว แต่ว่าบิยอนยังไม่ตาย เขาเอื้อมมือไปชักดาบ ทั้งที่กระอักเลือดปางตาย ทหารชาวรุดได้เห็นตกใจหน้าเสีย เริ่มเดินถอยหนี ไอวาและฮวิเซิร์กก็ยืนตะลึง ฮวิเซิร์กพูดกับไอวาว่าบอกแล้วไม่มีใครฆ่าบิยอนได้ ไอวาเองก็ตกใจ บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ บิยอนใช้แรงเฮือกสุดท้ายยกดาบแห่งราชา แล้วชาวไวกิ้งจากทั่วทั้งนอร์เวย์ไม่ว่าจะเป็นนักรบหรือไม่ใช่นักรบ เด็ก ผู้หญิงหรือคนแก่ก็เดินเข้าสู่สนามรบ บิยอนชี้ดาบและเปล่งเสียงออกมาเป็นครั้งสุดท้าย แล้วจากนั้นราชา ราชินี ยาว และเอิร์ลทั่วทั้งนอร์เวย์ก็สามัคคีกันเป็นครั้งแรก ทุกคนตอบรับคำเรียกของบิยอน ยกกองทัพมาตามคำเรียกของราชาที่แท้จริงของพวกเขา ชาวไวกิ้งทุกคนชักอาวุธร้องตะโกนวิ่งเข้าหากองทัพชาวรุดที่กำลังถูกล้อม โอเล็กตกใจมาก ไม่คิดว่าศัตรูจะเยอะได้ขนาดนี้ เพราะว่ากองทัพจากผู้นำคนอื่นเนี่ยไม่ได้อยู่ในการคำนวณแต่แรก โอเล็กสั่งทหารวิ่งหนีถอยทัพทันที แต่ว่ากองทัพชาวรุดก็ตกอยู่กลางวงล้อมไปแล้ว อิงกฤษยิงธนูใส่ม้าของแม่ทัพชาวรุดคนที่ยิงธนูใส่บิยอน ตัวแม่ทัพตกม้า แล้วกุนฮิวก็เข้าไปตัดคอฆ่าแม่ทัพคนนั้นตาย ชาวไวกิ้งล้อมฆ่าทหารชาวรุดมากมาย ส่วนบิยอนก็ตายไปทั้งที่ยังนั่งอยู่บนหลังม้าฮวิเซิร์ที่อยู่ฝั่งทัพชาวรุดกล่าวลาพี่ชาย บอกว่าในตอนนี้เหล่าวาเคลลี่คงมารับตัวพี่แล้ว และในคืนนี้บิยอนก็คงจะเลี้ยงฉลองอยู่ท่ามกลางเหล่าทวยเทพในวันฮาลา ชาวไวกิ้งได้รับชัยชนะ กองทัพชาวรุดวิ่งหนีตาย งานศพของบิยอนถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ศพของบิยอนถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี กุนฮิวกล่าวลาชายผู้เป็นที่รักของเธอ บิยอนผู้เกิดมาเป็นลูกชายของแลกนา และในวาระสุดท้ายของชีวิต เขาก็สามารถยิ่งใหญ่ได้กว่าพ่อ ศพของบิยอนผู้ไม่มีวันตาย ถูกจัดไว้ในท่าขี่ม้า และถูกเก็บรักษาไว้ในสุสานราชาบนยอดเขา ข่าวการตายของบิยอนถูกส่งไปถึงอุเบ้ที่ตอนนี้อยู่ไอซ์แลนด์ อุเบ้ตกใจ เสียใจ และถามว่าเกิดอะไรขึ้น คนส่งสารเล่าเรื่องสงครามกับชาวรุดมีศึกเกิดขึ้นสองครั้ง ครั้งแรกเกิดขึ้นที่ชายหาดเวสโฟทัพรุดจำนวนมหาศาลบุกเข้ามา ชาวไวกิ้งต่อสู้และพ่ายแพ้ ราชาฮารอโดนฆ่าตาย บิยอนบาดเจ็บสาหัส บิยอนกลับมาถึงคาเทกัตและเขาก็ตายลงในคืนก่อนที่ทัพรุดจะตามมาถึง แต่ในเช้าวันต่อมาก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น บิยอนคืนชีพขึ้นมานำทัพชาวไวกิ้งทั่วทั้งนอร์เวย์ ชาวรุดตกใจที่ได้เห็นผี วิ่งหนีตายและก็ไม่กลับมาอีกเลย ซึ่งนี่ก็คือเรื่องเล่าในมุมมองของชาวไวกิ้งทั่วไปที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ อูเบยิ้มแล้วก็ยกแก้วเหล้าชื่นชมและสดุดีชีวิตของบิยอน เขาขอให้ทุกคนร่วมฉลองอย่าเสียใจ เพราะตอนนี้บิยอนอยู่กับแลกนาที่วันฮาลา ส่วนทางฝั่งกองทัพชาวรุดก็สามารถหนีตายกลับไปถึงเมืองเคียฟได้นะครับ โอเล็ก ไอวา ฮาวิเซิร์กและเจ้าชายอีกอร์ก็หนีรอดกลับมาได้ด้วย แต่ว่ากองทัพที่กลับมาก็เสียหายหนักมาก ประชาชนต่างเศร้าใจกับความพ่ายแพ้และญาติพี่น้องทหารที่ตายไป คัดยาก็มาถามโอเล็กว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราพ่ายแพ้ได้ยังไง โอเล็กเล่าเรื่องผีบิยอนที่มาหลอกหลอนจนทหารหนีทัพ โอเล็กบอกว่าที่เราแพ้ในครั้งนี้ก็เพราะทหารของเราขี้ขลาดวิ่งหนีศัตรู ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโอเล็กวิ่งหนีคนแรกนะครับ โอเล็กบอกว่าทั้งหมดนี้ที่เราแพ้มันเป็นความผิดของพวกนายทหาร และทุกคนจะต้องโดนลงโทษ และในวันต่อมาโอเล็กก็ให้ทหารจับนายทหารที่รอดชีวิตจากสงครามไปในป่า เขาสั่งให้พวกนั้นขุดดินเป็นหลุมลึก โอเล็กประกาศความผิดว่าพวกนี้หนีจากสงครามอย่างขี้ขลาด โอเล็กสั่งประหาร แล้วนายกองทั้งหมดก็โดนฆ่าตาย นายทหารคนหนึ่งที่ยังไม่ตายร้องขอชีวิตกับเจ้าชายอีกอร์บอกว่าเขามีเมียและลูกรออยู่ที่บ้าน โอเล็กยื่นดาบให้เจ้าชาย และบอกว่าคนทรยศจะต้องตาย อีกอร์ไม่มีทางเลือกต้องลงดาบฆ่านายทหารคนนั้น เพราะไม่เช่นนั้นตัวเขาเองนี่แหละที่จะต้องตาย ตัดภาพกลับไปทางคาเทกัตถึงจะสามารถชนะสงครามได้อย่างยิ่งใหญ่ แต่ว่าการตายของราชาบิยอนก็ทำให้เมืองไม่มีผู้นำ อีลิกไปพบราชินีกุนฮิลเพื่อจะคุยเรื่องนี้ กุนฮิลมอบกำไลแขนศักดิ์สิทธิ์ของบิยอนให้ และบอกว่าบิยอนคงอยากจะมอบมันให้กับอีลิก อีลิกรับมากล่าวขอบคุณ และบอกว่าเขาจะดูแลมันอย่างดี แล้วอีลิกก็บอกกับกุนฮิลว่าสาเหตุที่เขามาหาก็เพราะเมืองต้องมีผู้นำ กุนฮิลเป็นภรรยาของบิยอน เป็นสตรีถือโล่ผู้เก่งกาจที่ประชาชนให้การยอมรับ อีลิกบอกให้กุนฮิลเรียกประชุมสภา และเขาจะเสนอชื่อกุนฮิลให้เป็นผู้ปกครองของคาเทกัต กุนฮิลเนี่ยก็ยังไม่ตัดสินใจนะครับ เธอจะขอลองคิดดูก่อน ในวันต่อมาอีลิกก็มาถามกุนฮิลใหม่ว่าตัดสินใจได้หรือยัง กุนฮิลถามอีลิกว่าต้องการอะไรทำไมถึงมาสนับสนุนเธอ อีลิกบอกว่ามันคือสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ ตัวเขาชื่นชมกุนฮิลมาก เขาไม่เข้าใจว่าทำไมบิยอนถึงอยากจะมีเมียเพิ่ม ทั้งที่มีกุนฮิลอยู่แล้ว อีลิกสารภาพความในใจว่าตัวเขาเองก็หลงรักกุนฮิล ซึ่งนอกจากจะคุยกับกุนฮิลแล้ว อีลิกก็ไปคุยกับอิงกฤษด้วยนะครับ เขาพูดกับอิงกฤษว่ายากจะทำใจยอมรับว่าบิยอนได้จากไปแล้ว อิงกฤษตอบว่าใช่ แต่ว่าอย่างน้อยเธอก็กำลังท้องลูกของบิยอน อีลิกพอได้รู้ก็บอกว่าเป็นเรื่องน่ายินดี แต่ว่าเรารอให้ลูกของบิยอนโตแล้วมาปกครองไม่ได้ ตอนนี้คาเทกัตต้องการผู้นำ และอิงกฤษเองก็เป็นภรรยาของบิยอน และตอนนี้ก็ท้องลูกของบิยอนอยู่ด้วย อิงกฤษเข้าใจความหมาย เธอบอกอีลิกว่าเธออยากเป็นราชินี อีลิกรับปากว่ามันจะเป็นไปตามนั้น แล้วในคืนนั้นกุนฮิวก็เรียกอิงกฤษให้มาคุยด้วย พูดถึงเรื่องการเลือกตั้งผู้ปกครองคนใหม่ กุนฮิวถามอิงกฤษว่าจะลงสมัครด้วยไหม อิงกฤษบอกว่าเธอไม่เคยเลยที่จะคิดเรื่องเป็นราชินี แต่ว่าในตอนนี้เธอท้องลูกของบิยอนอยู่ เธอเลยจะต้องเป็นราชินีให้ได้ กุนฮิวบอกอิงกฤษว่าเธอขอโทษที่ต้องถาม แต่ว่าอิงกฤษเคยโดนราชาฮารอข่มขืน แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเด็กในท้องเป็นลูกของบิยอนจริงๆ อิงกฤษบอกว่าเธอตั้งท้องก่อนที่ราชาฮารอจะข่มขืนเธอ เธอมั่นใจมากว่าเป็นลูกของบิยอน กุนฮิวก็ไม่พอใจมากนะครับที่ได้ยินเรื่องนี้ เธอคิดถึงลูก เธอบอกว่ามันควรจะเป็นเธอมากกว่าที่มีลูกของบิยอน กุนฮิวเดินกลับห้องนอน เธอเจออีลิกที่นั่งอยู่โถงกลาง กุนฮิวชวนอีลิกเข้าห้อง แล้วทั้งสองคนก็โจ๊ะพรึมๆกัน ซึ่งพอเสร็จแล้วอีลิกก็ขอตัวลาเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้ามีคนมาเห็นเข้าจะไม่ดีต่อการเลือกตั้งของกุนฮิว กุนฮิวถามอีลิกว่าต้องการอะไรกันแน่ อีลิกตอบกลับว่ากุนฮิวเองก็น่าจะรู้ดี ตัดภาพกลับไปทางเมืองเคียฟ ฮาวิเซิร์กถูกเรียกตัวไปหาโอเล็ก โดยเรียกไปหาคนเดียวเลยนะครับ ไม่เรียกไอวาให้ไปด้วย ไอวาเตือนฮาวิเซิร์กให้ระวังตัว บอกว่าชาวลุตไม่เหมือนพวกเรา และฮาวิเซิร์กก็เดินทางไปพบโอเล็ก ส่วนไอวาก็เดินเล่นต่อกับเจ้าชายอีกอร์อยู่ในเมือง แล้วก็มีคนมีผ้าปิดหน้าเดินเข้ามาหาพวกเขา แล้วก็พาพวกเขาไปคุยในที่ลับ ชายคนนั้นเปิดหน้า ซึ่งก็เป็นเจ้าชายเดียนะครับ เจ้าชายเดียเนี่ยมาส่งข่าวด้วยตัวเองเลย เขาบอกว่าหลังจากที่โอเล็กแพ้กลับมา บารมีของโอเล็กก็ลดลงอย่างมาก ยิ่งรวมถึงเรื่องที่สั่งฆ่านายทหารไป ก็ทำให้ตอนนี้มีคนมากมายที่คิดตีตัวออกห่าง เจ้าชายเดียบอกว่าตอนนี้เขามีกำลังพอแล้วที่จะทำสงครามล้มล้างโอเล็ก เจ้าชายเดียนัดหมาย บอกว่าเมื่อถึงเวลาเขาจะส่งมีดมาเป็นสัญลักษณ์ ให้ไอวาพาอีกอร์หนีออกจากเคียฟไปหาเขาที่นอฟโกลอส และก่อนที่เจ้าชายเดียจะจากไป เขาก็พูดกับอีกอร์ว่าอีกอร์คือราชาโดยชอบธรรมของแผ่นดินแห่งนี้ เขาสัญญาว่าอีกอร์จะต้องได้ครองบัลลังก์ ส่วนทางด้านฮาวิเซิร์กที่ไปพบโอเล็ก โอเล็กก็ให้การต้อนรับอย่างดี โอเล็กชวนดื่มเหล้า แต่ว่าฮาวิเซิร์กปฏิเสธ บอกว่าเขาเนี่ยเลิกเหล้าแล้ว ฮาวิเซิร์กถามว่าจะเรียกเขามาทำไม โอเล็กบอกว่าเขาชอบชาวไวกิ้ง เพราะชาวไวกิ้งเชื่อใจได้มากกว่าชาวลุต โอเล็กอยากให้ฮาวิเซิร์กมาเป็นองครักษ์ให้กับเขา และโอเล็กก็บอกให้คนนำฝิ่นเข้ามา และเมื่อฮาวิเซิร์กได้ลองฝิ่นเข้าไปเป็นครั้งแรกก็ติดใจกันเลยทีเดียวเชียว ตัดภาพกลับไปทางไอวา คัตยาก็เรียกไอวาให้ไปพบเป็นการส่วนตัว คัตยาชวนคุย แล้วก็ถามเรื่องเฟรดิสเมียเก่าที่ไอวาเคยบอกว่ามีหน้าเหมือนเธอ ไอวาเนี่ยก็บรรยายการแต่งตัวสีผมทรงผมไปนะครับ แล้วก็บอกว่าเขารักเธอมากและเคยเชื่อใจเธอ แล้วไอวาก็เริ่มรู้สึกตัวครับ ว่าเขาเนี่ยชักจะพูดเยอะเกินไปละ ไอวาถามคัตยาว่าอยากรู้อะไรกันแน่ คัตยาบอกว่าเธออยากฟังทุกอย่างที่ไอวาพูด ไอวาบอกว่าเขาไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อว่าคัตยาจะทรยศโอเล็กจริง คัตยาไม่พูด ยื่นหน้าจะมาจูบไอวา ไอวาบอกว่าเขาทำไม่ได้ แล้วก็เดินหนีกลับไป และในวันต่อมาไอวาก็เจอว่าฮาวิเซิร์กกำลังนั่งเพลิดเพลินกับฝิ่นที่ได้มาจากโอเล็ก ไอวาแตะตัวเรียก แต่ฮาวิเซิร์กก็ไม่สนใจเพลิดเพลินอยู่ในภวังค์ไอวาผิดหวังมากที่พี่ชายกลับไปติดยาอีกแล้ว ไอวาจึงไปนั่งกินเหล้าในเมือง แล้วสาวใช้ของคัตยาก็มากระซิบเรียกไอวา บอกว่านายหญิงของเธอต้องการพบ เธอพาไอวาไปยังบ้านลับเล็กๆในตรอก ซึ่งพอไอวาเข้าไปก็เจอกับเฟรดิสเมียของเขาที่ตายไปแล้ว ไอวาก็รู้นะครับว่านี่คือคัตยาที่ใส่ผมสีทอง ไอวาบอกคัตยาว่าอย่าเล่นบ้าๆแบบนี้ คัตยาก็บอกว่านี่เฟรดิสไงจำไม่ได้เหรอไอวายอดรัก คัตยาเดินเข้าหาไอวาที่นั่งเก้าอี้อยู่ แล้วเธอก็ก้มลงใช้ปากทำให้ ไอวาก็ทำหน้าเซ็งนะครับคิดอยู่ว่าจะบอกคัดยาว่าทำไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกเพราะเขาเนี่ยหำไม่แข็งแต่แล้วไอวาก็ได้รู้สึกถึงสิ่งที่เขาไม่เคยได้รู้สึกมาก่อนในชีวิตไอวาหำแข็งเป็นครั้งแรกตาเหลือกกันเลยทีเดียวคือจริงๆแล้วผมว่าไอวาเนี่ยปกติแต่แรกนะครับแต่ว่าประสบการณ์ครั้งแรกของเขาเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเขาก็เลยเชื่อมาตลอดว่าหำเขาไม่แข็งและจากนั้นคัดยาก็ขึ้นคอมและไอวาก็ได้โจ๊กพลึมๆกับผู้หญิงเป็นครั้งแรกซึ่งพอได้เปิดโลกใหม่ไอวาเนี่ยก็เชื่อใจคัดยาขึ้นมาเลยนะครับเขานอนกอดกับคัดยาแล้วก็ยอมเล่าเรื่องเจ้าชายเดียให้ฟังเขาเล่าทุกอย่างเลยครับทั้งเรื่องที่เขาพาเจ้าชายหนีทั้งเรื่องที่เจ้าชายมาหาด้วยตัวเองและก็เรื่องสัญญาณที่จะส่งมีดมากำหนดวันนัดหมายให้พาเจ้าชายอีกอร์หนีไปจากที่นี่ไอวาเล่าเรื่องจริงทั้งหมดไม่มีปิดบังอีกแล้วในเวลาต่อมาเจ้าชายโอเล็กก็วางแผนที่จะโดดเดี่ยวไอวาครับเขาเรียกคุยเจ้าชายอีกอร์และฮวิเซิร์กโดยไม่ให้ไอวาเข้าร่วมด้วยไอวาก็รู้สึกได้ว่าโอเล็กกำลังจะดึงพี่ชายเขาไปเป็นพวกไอวาขอคุยกับฮวิเซิร์กแต่ฮวิเซิร์กก็ไม่อยากคุยด้วยและทั้งสองคนก็เริ่มทะเลาะกันครับไอวาก็ถามว่าโอเล็กติดสินบนอะไรฮวิเซิร์กฮวิเซิร์กบอกว่าโอเล็กเนี่ยไม่ได้ให้อะไรแค่โอเล็กเห็นค่าในตัวเขาไม่เหมือนไอวาไอวามองเขาเป็นขยะมาตลอดทั้งสองคนก็ทะเลาะกันหนักขึ้นเริ่มลงไม้ลงมือแล้วก็ลงไปฟาดกันเป็นหมาเลยครับซึ่งถึงจะไม่นับเรื่องไอวาพิการแต่ว่าฮวิเซิร์กเนี่ยก็เป็นนักรบตัวท็อปไวกิ้งอยู่แล้วนะครับไอวาก็เลยโดนกระทืบยับฮวิเซิร์กหยิบไม้ค้ำยันของไอวามาจะใช้ฆ่าไอวาแต่ว่าสุดท้ายฮวิเซิร์กก็ทำไม่ลงโยนไม้ทิ้งแล้วก็เดินจากไปซึ่งทั้งหมดนี้เจ้าชายโอเล็กและเจ้าหญิงคัตยาก็แอบดูอยู่ตลอดโอเล็กยิ้มดีใจที่แผนการของเขาเป็นไปได้ด้วยดีตัดภาพกลับมาทางคาตกัดกุนฮิวเรียกทุกคนมารวมกันเพื่อจะประกาศเรื่องการเลือกตั้งผู้นำคนใหม่ซึ่งก่อนที่จะประกาศเธอก็สังเกตเห็นว่าตอนนี้อีลิกกำลังคุยกับอิงกฤษอย่างสนิทสนมกุนฮิวบอกว่าตัวเธอเองก็จะลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วยเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของบิยอนสามีของเธอกุนฮิวพูดต่อว่าตัวเธอก็ไม่ใช่ราชินีคนเดียวของบิยอนแล้วจากนั้นเธอก็เปิดโอกาสให้อิงกฤษได้พูดบ้างอิงกฤษลุกขึ้นแล้วก็บอกว่าเธอจะลงสมัครเช่นเดียวกันเพราะตอนนี้เธอตั้งท้องลูกของบิยอนเด็กคนนี้จะเกิดมาเพื่อสืบทอดสายเลือดแห่งบิยอนและก็แลกนากุนฮิวหันไปถามอีลิกว่าในฐานะที่เป็นคนสนิทที่สุดของบิยอนอีลิกจะเลือกสนับสนุนใครอีลิกตอบว่าตอนนี้เขายังตัดสินใจไม่ได้กุนฮิวก็ถามต่อว่าทำไมอีลิกไม่ลงสมัครด้วยอีลิกบอกว่าเขาเป็นสโกกโมสเป็นคนนอกกฎหมายตัวเขาไม่มีความทะเยอทะยานขนาดนั้นและในคืนนั้นอิงกฤษก็แอบไปที่หลุมศพของราชาบิยอนที่อยู่บนยอดเขาเธอเข้าไปในหลุมศพและไล่คาถาทำพิธีต่อหน้าศพของบิยอนอิงกฤษมีความลับที่ไม่เคยบอกใครครับนั่นก็คือตัวเธอเป็นแม่มดและพิธีที่เธอกำลังทำก็คือการเรียกวิญญาณของผู้ตายให้มาช่วยให้เธอสมปรารถนาอีลิกที่แอบตามมาได้เห็นและเขาก็ได้รู้ความลับของอิงกฤษที่เธอเป็นแม่มด แล้วในวันต่อมาวันแห่งการเลือกตั้งผู้นำคนใหม่ของคัตกัดก็มาถึงซึ่งก็มีคนลงสมัครเลือกตั้งแค่สองคนนะครับกุนฮิวกับอิงกฤษกุนฮิวถามอีลิกว่าจะเลือกใครอีลิกก็พูดเหมือนเดิมครับว่าตัวเขายังไม่ได้ตัดสินใจอิงกฤษเดินมาพอดีกุนฮิวก็เลยเดินจากไปอิงกฤษถามอีลิกว่าเมื่อคืนเนี่ยเห็นใช่ไหมอิงกฤษขอให้อีลิกเก็บเป็นความลับระหว่างเราสองคนซึ่งอีลิกก็รับปากที่จะไม่บอกใครเรื่องที่อิงกฤษเนี่ยเป็นแม่มดและจากนั้นการเลือกตั้งก็เริ่มต้นขึ้นประชาชนก็เริ่มทยอยลงคะแนนกันเลือกคนที่จะเป็นราชินีและในระหว่างนี้ก็มีนักรบต่างถิ่นบุกโจมตีคาเทกัดยามของคาเทกัดเป่าเขาส่งสัญญาณทุกคนตกใจมากแต่ว่าอิงกฤษรู้ดีครับว่าใครเนี่ยกำลังมา นักรบต่างถิ่นบุกเข้ามาอย่างรวดเร็วและเข้ามาถึงในที่จัดงานเลือกตั้งได้สำเร็จอย่างง่ายดายหัวหน้าของคนที่มาเปิดเผยตัวซึ่งก็คือราชาฮารอที่ตายยากตายเย็นนั่นเองครับราชามาถึงแล้วก็ประกาศแก่ทุกคนว่าตัวเขาคือราชาฮารอราชาเหนือราชาราชาสูงสุดแห่งนอร์เวย์การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่จำเป็นแล้วเพราะตัวเขาคือราชาสูงสุดของทุกคนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบิยอนก็เคยสัญญากับราชาไว้ด้วยนะครับว่าบิยอนตายเมื่อไหร่ราชาฮารอก็จะได้ครองคาเทกัดแทนราชาฮารอประกาศแก่ประชาชนว่าเขาจะดูแลทุกคนอย่างดีประชาชนนี่ก็ยืนงงกันอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อซึ่งผู้ผู้นำของเขาที่นี่กุนฮิลอิงกฤษและอีริกก็เงียบกันหมดไม่มีใครกล้าเถียงอะไรราชาเลย ราชาฮารอเรียกกุนฮิลและอิงกฤษไปคุยด้วยกุนฮิลบอกราชาบอกว่าเธอรู้ว่าราชาอยากเป็นเหมือนบิยอนอยากได้ทุกอย่างเหมือนบิยอนแต่ว่าราชาไม่ใช่แล้วก็จะไม่มีวันเป็นได้ราชาก็ยอมรับเขาถามกลับว่าอยากเป็นเหมือนฮีโร่ของตัวเองมันผิดตรงไหนราชาฮารอบอกว่าเขารักและก็ชื่นชมบิยอนเขาอยากให้ผู้คนรักเขาเหมือนที่รักบิยอนอิงกฤษก็ด่าบ้างบอกว่าราชาแค่แย่งทุกอย่างมาไม่ได้อยากให้คนมารักเธอพูดถึงเรื่องที่ราชาฮารอข่มขืนเธอนั่นแหละครับราชาก็ยอมรับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นแบบนั้นจริงๆเขามีแต่ความอิจฉาและเกลียดชังแต่ว่าตอนนี้เขาไม่มีอีกแล้วเขาเปลี่ยนไปแล้วราชาบอกกุนฮิวและอิงกฤษว่าเขามีความคิดที่จะปกครองร่วมกันกับทั้งสองคนตัดภาพกลับไปทางไอวาคัดยาก็แอบมาหาไอวากลางดึกไอวาตกใจมากที่คัดยาแอบมาหาเขาแบบนี้คัดยานำมีดเล่มหนึ่งมอบให้คัดยาบอกไอวาว่าเจ้าชายเดียพร้อมแล้ว ไอวาไปหาฮาวิเซิร์กเขาคุยปรับความเข้าใจกับพี่เขาบอกว่าโอเล็กเนี่ยไม่ได้จริงใจกับฮาวิเซิร์กโอเล็กกำลังปั่นให้เราสองคนตีกันฮาวิเซิร์กก็ยอมฟังในสิ่งที่ไอวาจะพูดซึ่งรอบนี้ไอวาก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฮาวิเซิร์กฟังแล้วนะครับเขาเล่าเรื่องที่เขาร่วมมือกับเจ้าชายเดียอยู่และตอนนี้เขาก็ต้องพาเจ้าชายอีกอหนีไอวาบอกว่าเขาทำไม่ได้ถ้าฮาวิเซิร์กไม่ช่วยเขาฮาวิเซิร์กตอบไอวาว่าถ้าโชคชะตากำหนดให้เขาต้องเป็นคนฆ่าไอวาถ้าอย่างนั้นตัวเขาก็ยังคงต้องอยู่กับไอวาต่อฮาวิเซิร์กตกลงที่จะร่วมมือด้วยครับไอวาบอกฮาวิเซิร์กว่าตอนนี้ยามในเมืองเนี่ยมันเยอะมากเขาถามฮาวิเซิร์กว่าพอจะมีวิธีดีๆในการหนีไหมฮาวิเซิร์กก็ตอบว่าโอเล็กเนี่ยเพิ่งจะโม้ให้เขาฟังเรื่องวันอีสเตอร์ที่กำลังจะมาถึงอัครบิชอปแห่งชาวรุสจะเดินทางมาร่วมงานที่นี่ซึ่งมันก็จะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากและทุกคนก็จะไปร่วมงานในครั้งนั้นด้วยรวมถึงตัวโอเล็กฮาวิเซิร์กบอกว่าวันนั้นคือโอกาสดีสุดที่เราจะมีและวันอีสเตอร์ก็มาถึงครับประชาชนทั่วทั้งเมืองเคียฟไปรวมตัวกันที่นอกเมืองทางด้านไอวาและฮาวิเซิร์กก็แอบไปที่คอกม้าพวกเขาฆ่าคนงานคอกม้าและขโมยรถม้ามาเพื่อใช้หนีส่วนคัดยาก็ไปปลุกอีกอให้ตื่นและบอกว่าวันนี้คือวันสำคัญอีกอบอกว่าเขารู้ว่าวันนี้คือวันอีสเตอร์คัดยาบอกว่ามันไม่ใช่แค่นั้นเพราะว่าวันนี้อีกอจะต้องไปจากเมืองเคียฟแล้วจากนั้นคัดยาก็พาอีกอไปยังคอกม้าทางด้านโอเล็กก็ยังไม่รู้เรื่องนะครับเขาใส่ชุดขาวไปร่วมงานเพื่อเป็นประธานในพิธีแล้วจากนั้นคณะนักบวชก็เดินทางมาถึงอัครบิชอปเปลือยกายใส่มงกุฎหนามแบกกางเขนยักษ์เดินเท้ามายังเมืองเคียฟซึ่งนี่ก็เป็นการรำลึกถึงการเสียสละของพระเยซูเจ้านะครับนักบวชหลายสิบคนใช้แส้ฟาดตัวเองเป็นแฟลเจลแลนเดินสวดมนต์ตามบิชอปมาประชาชนที่ได้เห็นรวมทั้งเจ้าชายโอเล็กก็ต่างเลื่อมใสครับอัครบิชอปกล่าวต่อฝูงชนพูดถึงการเสียสละของพระเยซูบอกให้ทุกคนคุกเข่าแล้วก็สวดภาวนาเจ้าชายโอเล็กคุกเข่าหลับตาแต่เขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าเจ้าชายอีกอร์ไม่มาร่วมงานด้วยเขาสั่งให้คนไปตามตัวมาทันที ซึ่งในระหว่างนี้ทางด้านของไอวา พวกเขาก็ฆ่าทหารเฝ้าประตู แล้วก็พารถม้าและเจ้าชายอีกอร์ออกมาจากเมืองชั้นในได้แล้ว แต่ว่าก็ผิดแผนจัดเลยนะครับ เพราะทางที่พวกเขาต้องไปต่อ มันดันเป็นที่จัดงานพอดี โอเล็กและประชาชนเดินพาอัครบิชอปและนักบวชเข้ามารวมตัวกันที่กลางเมือง โอเล็กที่เป็นประธานในงานนี้ พูดกับประชาชนถึงการเสียสละของพระเยซูเจ้า และในวันนี้เขาก็จะทำเช่นเดียวกัน โอเล็กถอดเสื้อคุกเข่าและให้เหล่านักบวชเอาแส้หนามฟาดเขา ซึ่งตอนดูผมก็สงสัยนะครับว่านักบวชเนี่ยฟาดตามหน้าที่หรือฟาดเพราะแค้นนะฮะ เพราะว่าฟาดกันจริงจังมากเลย และในระหว่างนี้รถม้าของพวกไอวาก็มาอยู่ใกล้ที่จัดงานมาก พวกเขาไปต่อไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ประชาชนมากมายล้อมพวกเขาเอาไว้ ไอวาก็คิดไม่ออกจะทำยังไงดีนะครับ เขาบอกอีกอร์ให้สวดมนต์ อัครบิชอปที่นำสวดมนต์อยู่กลางงานได้เห็นรถม้าน่าสงสัย เขาเดินตรงเข้ามาหารถม้าของไอวา แล้วบิชอปที่สวดมนต์ไปด้วย ก็ใช้มือจูงม้าที่ลากรถม้าของไอวา พาเดินฝ่าฝูงชนไปที่กลางงาน บิชอปจูงรถม้าเลยผ่านโอเล็ก แล้วก็พาไปส่งที่ประตูครับ บิชอปสวดมนต์ถึงบทที่ขอให้โชคดีมีชัย และเขาก็บอกให้คนเฝ้าประตูปล่อยรถม้าแล่นออกไป ซึ่งทั้งหมดนี้โอเล็กก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เพราะตัวเขากำลังโดนนักบวชลุมฟาดอยู่อย่างเมามัน ไอวาพาเจ้าชายอีกอร์รวมทั้งฮาวิเซอร์และคัตยาหนีออกจากเมืองเคียฟได้สำเร็จ หลังจากนั้นพวกเขาก็ตรงไปยังนอฟโกรอสเพื่อไปรวมทัพกับเจ้าชายเดีย ก็จบแล้วนะครับกับเนื้อหาตอนที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ของซีซั่นที่ หก ถ้าชอบยังไงก็ฝาก sub ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะกับเนื้อหาของตอนที่ สิบสี่ถึงสิบหก สำหรับวันนี้ก็สวัสดีมากๆครับ